สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ค่ะ นี่คือ Valentine Love Reading นะคะ ประจำราศีมังกรค่ะ นับจาก Valentine นี้ไปจนถึง Valentine ปีหน้า เราลองมาดูกันนะคะว่า Angel Universe หรือจักรวาล มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ สำหรับราศีมังกร วันที่ประจำราศีผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่าง การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตกทุกครั้งนะคะ แต่สามารถรับชมควบคู่กันไปได้ ทั้งลัคนาราศีนะคะ แล้วก็ดาวจันทร์ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์สามารถเข้าชมได้ค่ะนะคะ เนื่องจากว่า channel นี้นะคะ เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักค่ะ แล้วก็ย้ำเตือนอีกครั้งนะคะว่าการอ่านเป็น general นะคะ ขอให้เข้ารับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์และแรงบันดาลใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผู้อ่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แอดมินบอกผู้อ่านทุกครั้ง ผู้อ่านปลื้มใจมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ราศีมังกรนะคะ นับจากวาเลนไทน์นี้นะคะ จนถึงวาเลนไทน์ปีหน้าเลย ลองมาดูกันค่ะ Inspiration ค่ะ อือฮึ อืม สวยค่ะ โอเค เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีเดียวค่ะว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคค่ะ Card to Love นะคะ สวยจังเลยค่ะ โอเค เรามาดูกันต่อค่ะ ว้าว Soulmate ขึ้นสองครั้งนะคะ New Love กับ Soulmate ค่ะที่รัก แล้วยังไงต่อ ขอทราบหน่อยค่ะ แล้วยังไงต่อนะ ว้าว Spiritual Mentality ค่ะ เห็นผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ไหมคะ จะเดินไปถึงพีระมิดแล้วล่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ Sexually Freedom โอเคค่ะ Seven of Thoughts Choose freedom. ขออีกหนึ่งใบค่ะ ว้าว Energy Soulmate แพรวพราวมากค่ะ ผู้อ่านก็แอบยิ้มว้าวอีกแล้วนะคะ <laughs> โอเค เออ Energy ด้านหลัง Six of Action ค่ะ What a wonderful experience for you ค่ะ ว้าว จะมีประสบการณ์ที่วิเศษที่สุดเลยค่ะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ราศีมังกร ในเรื่องราวของความรักค่ะ โอเค ทีนี้ Energy ของ Angel ออกมาบอกนะคะว่า Separation คุณอาจจะยุติความสัมพันธ์มาได้สักระยะหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะ แต่ว่าขอ อ่า ขอโทษค่ะ Angel ออกมาบอกว่าขอให้คุณนะคะ ปล่อยผ่าน Energy เดิมๆที่ทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวล บางคนอาจจะรู้สึกกลัวนะ ในเรื่องราวของความรักบ้างสำหรับราศีมังกร หรือบางคนอาจจะกำลังคิดถึงคนเก่าๆอยู่ก็ได้นะคะ แต่ในเวลานี้ Angel ออกมาบอกว่า time apart from your partner is on the person นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆแล้วค่ะ เพราะ new love coming in นะคะ ในช่วงเวลานี้ new love กำลังจะเข้ามา และ new love ที่จะเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบอย่างที่ใจคุณคิดไว้นะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมไปด้วยฐานะทางด้านการงานการเงินนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงวาเลนไทน์นี้ถึงปีหน้าคุณเองก็จะมีโชคดี มีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับทางด้านการเงินด้วยล่ะนะคะ แล้วก็ขอให้มุ่งมั่นค่ะ ปล่อยวางเรื่องเดิมๆ แล้วก็นึกถึงแต่สิ่งที่คุณต้องการจะดีกว่านะ Energy Angel ออกมาบอกอย่างนั้น หายากนะคะที่จะเปิดมาเจอ New Love และ True Love ราศีมังกรคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้ถึงวาเลนไทน์หน้า New Love และ True Love coming in your life ค่ะ Heart to Heart Conversation นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะ ได้มีโอกาสเรียนรู้ดูใจใครสักคนหนึ่งอะที่ถูกใจคุณมากๆ แล้วก็เป็น soulmate ด้วยนะคะ Give your relationship a chance ค่ะ Work on your partnership ถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะต้องนะคะ ทำงานหนักช่วงวาเลนไทน์นี้ถึงวาเลนไทน์หน้า ทำงานหนักในที่นี้คือเตรียมสวีทหวานจน แล้วก็ยิ้มจนแก้มปริไปเลย ไม่มีอะไรต้องกังวล มีแต่เรื่องเดิมๆเท่านั้นเองที่คุณกังวล ก็ควรที่จะปล่อยผ่านไปได้แล้วนะในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะ new love true love will be coming in your life แล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ คือเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มั่นคงทางอารมณ์ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น มีเป้าหมาย แล้วก็ค่อนข้างจะ perfect ในเรื่องของการงานการเงินด้วย เป็นกำลังใจให้จังเลยค่ะ ดีใจด้วยจริงๆนะคะ ทีนี้เนี่ย Energy ออกมาบอกว่านะคะ The Distorted Feminine นะคะ ในช่วง Valentine นี้ถึง Valentine หน้าเนี่ย คุณค่อนข้างจะมี emotion ของ Feminine สูงมากๆเลยนะคะ ดังนั้น อขอให้ drop ลงมาหน่อยนะคะ Energy ออกมาบอกว่าคุณ drop ลงมาหน่อย แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโอกาสได้ตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตในเรื่องราวของความรักเนี่ย ในเรื่องของความชัดเจนหรือไม่ชัดเจน ความลงตัวหรือไม่ลงตัว คุณจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจอย่างแน่ชัดในช่วง Valentine นี้ถึง Valentine ปีหน้านะ ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใครบางคนเข้ามาในชีวิต แล้วก็อาจจะตัดสินใจปล่อยใครบางคนออกจากชีวิตก็เป็นไปได้ แต่มี energy ความเป็น feminine สูงนะ ซึ่งมันจะควบคู่กับ separation ค่ะ มันจะทำให้คุณกังวลเรื่องเดิมๆ คุณควรจะปล่อยผ่านสิ่งเหล่านั้นไปนะคะ แล้วก็หันมานะคะ เพ่งความสนใจไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการดีกว่านะ You have been นะคะ confused about a situation นะคะ คุณอาจจะมีความสับสนวุ่นวายใจไปสักหน่อยในเรื่อง choice ที่กำลังจะเข้ามา แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะ คุณจะต้องปล่อยผ่านเรื่องเดิมๆไปเพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องสับสน บางคนยังอาจจะยังละล้าละลังอยู่หมายถึงว่าอยากจะเดินไปข้างหน้าขอโทษค่ะ แต่ยังคิดถึงใครคนเดิมๆอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆ Energy Soulmate ออกมาบอกแล้วล่ะค่ะว่าถ้าคุณพร้อมนะ ต้อนรับ Soulmate ก็กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ Choose freedom ค่ะ Sometimes you feel me นะคะ feel a thought your way ถึงเวลาที่คุณจะต้องนึกถึงหนทางที่คุณต้องการสักที เพราะ energy มาเหมือนกับมีความกังวลหน่อยนะคะ นับจาก Valentine นี้ถึง Valentine ปีหน้า Soulmate กำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณปลดปล่อยเรื่องเดิมๆ เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่ดีจะดีกว่านะคะ แล้วก็ spiritual ค่ะ spiritual mentality ค่ะ ออกมาบอกว่าใครคนนั้นที่คุณจะได้พบเจอ อันนี้คือบทสรุปเลยนะคะที่รัก ใครคนนั้นที่คุณจะได้พบเจอบอกเลยว่าเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็น soulmate นะคะ ออกมาควบคู่กับ Two of Swords อันนี้คือ energy ของ soulmate ล้วนๆเลยค่ะนะคะ คุณจะสามารถฟันฝ่าไปจนถึง เอ่อ เป้าหมายที่คุณกับเขาตั้งใจไว้ แล้วก็ความรักที่คุณจะได้พบเจอนะ นับจากนี้เนี่ย มันจะเป็นความรักที่ในลักษณะที่บาลานซ์ลงตัว ต่างฝ่ายต่างให้ซึ่งกันและกันนะคะ มีเหมือนกับว่าเอื้ออาทรกันตลอดเวลา มีน้ำใจไม- ไมตรีกันตลอดเวลา คุณกับเขานะ มันเป็นความรักที่ อบอุ่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ หนทางข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะ dark หรือว่าจะ bright นะ ไม่ว่าจะสว่างหรือมืด จะสดชื่น หรือว่าจะแห้งแล้งแต่คุณทั้งคู่นะคะ ยังสามารถจูงมือกันไปจนถึงตรงนั้นได้นะคะ Energy สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ คุณทั้งสองคนนะคะจะสามารถฟันฝ่าไปจนถึงเป้าหมายปลายทางนะคะได้ เพียงแต่ในช่วงเวลานี้คุณจะต้องตัดใจกับจากเรื่องเดิมๆไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะบล็อกตัวเองไว้ แล้วก็ทำให้ไม่มีโอกาส ไม่เปิดโอกาสให้รักครั้งใหม่เข้ามา หรือถ้าจะเข้ามาคุณอาจจะมองไม่เห็นก็เป็นไปได้นะนะคะ ราศีมังกร แล้วก็ Energy ออกมาว่าเป็น Sexually Freedom ในคนที่คุณจะได้ดีลด้วยเนี่ย คนที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าใครก็ตามนะที่คุณดีลอยู่ด้วย ถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ น่าที่จะเป็น soulmate ของคุณ หมายถึงว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ enjoy แล้วก็ยอมรับในความเป็นตัวตนของคุณได้ อันนี้ไม่ได้หมายถึง free sex นะคะ หมายถึงว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนรักอิสระค่ะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของคุณดีว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็ commitment ค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี commitment มากๆเลยนะคะ แล้วก็โรแมนติกด้วยค่ะนะคะ ออกมา confirm ในทุกๆการ์ดเลยสวยมากๆนะคะ Connection ค่ะนะคะ อาจจะพบเจอในโซเชียลมีเดียได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี Deep Connection ที่สวยงามค่ะ มีความโรแมนติกนะคะ แล้วก็มี Commitment หมายถึงจะคบกันไปจนถึงขั้นแต่งงานได้ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณและตัวเขานะคะ ซึ่งผู้อ่านก็มองว่ามันสวยงามค่ะ Abundance ขึ้นมาปิดท้ายนะ บอกเลยว่ามันเป็น energy ของความสุขความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องราวของความรักจริงๆ คือเป็นความรักที่ค่อนข้างลงตัวนะคะ แล้วก็ Six of Action นะคะ Energy ออกมาพร้อมกับ Open Your Heart นะคะ Energy Soulmate Deep Connection มาแรงมากๆ ยังไง Valentine นี้ถึง Valentine หน้ามีข่าวดีแน่นอนนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จคือหมายถึงสมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้ในเรื่องราวของความรักนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากความรักนะ Soulmate Twin Flame หน่อยค่ะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะที่รัก โอ้ you can do it Everyone over here believe in you and adore you คุณสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างที่ใจคุณต้องการ เพราะฉันหรือผมนะคะ ยังคงอยู่ตรงนี้คอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ นะคะ โซลเมทของคุณนะ เอาใจช่วยคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะพบเจอเขาหรือไม่ในเวลานี้ก็ตามนะคะ แต่ผู้อ่านมั่นใจว่าไม่ช้าไม่นาน คุณจะได้พบกับใครคนนั้นที่ส่งข้อความแสนจะอบอุ่นมาถึงคุณ พร้อมที่จะ support คุณในทุกทุกเมื่อนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักแบบที่ balance ลงตัวให้นะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้มากๆเลยค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ คุณราศีมังกร พบกันใหม่วาเลนไทน์ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ